หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พระเดชพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาญาณ คือผู้ทรงความรู้ยิ่งในทางพระพุทธศาสนา มีคุณสมบัติพิเศษ 6 ประการคือ 1. แสดงฤทธิ์ได้ 2. หูทิพย์ 3. รู้จักกำหนดใจผู้อื่น 4. ระลึกชาติได้ 5. ตาทิพย์ 6. รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป ท่านได้พบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าบ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทสั้นๆว่า ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเอาไว้นั้น มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าอยากรู้อยากเห็นธรรมเหล่านั้น